สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับโยกิแบดบัดนะครับผมวันนี้คือช่วงของขำขำคนป่าสร้างบ้านนะครับซึ่งคนป่าสร้างบ้านนี่จะมาประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าสองเดือนครั้งเท่านั้นนะครับปกติแล้วเนี่ยคนป่าสร้างบ้านเนี่ยก็คือจะเป็นการแบบว่าสร้างบ้านบนดินเฉยๆสร้างบ้านบนภูเขาผมก็ดูมาแล้วนะครับสร้างบ้านบนน้ำสร้างบ้านใต้ดินหรือว่าสร้างตึกก็สร้างกันมาแล้วนะครับผมแต่วันนี้ advance สุดๆครับนั่นคือการสร้างบ้านใต้น้ำครับผม มันฟังดูเหลือเชื่อเว้ยคือแบบห้องนอนอยู่ใต้น้ำอะไรอย่างงี้นะแต่แบบว่า ไปดูแล้วกันว่าเขาจะสร้างบ้านใต้น้ำยังไงนะครับผมแบบว่าสุดเหลือเชื่อจริงๆก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ Let's go เอาเลยครับก็คนป่าสองคนนะครับผมเป็นดูโอนะครับขุดดินโดยการใช้ไม้นะ
Really, nigga?
ปกติแล้วบางคู่เนี่ยเขาจะมีแบบว่าเอามีจอบมาอันนึงนะครับผมนี่คือไม้แท่งๆเลยนะ แล้วก็มีตะแกรงไม้ไผ่เอาไว้ ขนดินออกอ๋อบางคู่นี่แบบว่าขนดินออกคือเอามือกุมแล้วก็โยนทิ้งโยนทิ้งนะครับผม ก็มาดูด้วยกันครับคนป่าสร้างบ้านเขาเริ่มจากการขุดดินก่อนทั้งนั้นนะครับผม อ๋อแล้วเขาก็ขุดเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยเป็นพื้นที่ว่างๆเลยนะครับผม เอาจริงเนี่ยการขุดอย่างนี้เนี่ย ต้องใช้ความชำนาญเหมือนกันนะที่จะบอกว่าได้สี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมไม่ได้ขุดกันง่ายๆนะเว้ยผมว่าจริงๆ คือมันไม่ง่ายแน่ๆนะครับผม แล้วก็ดูเหมือนว่าจะอ๋อเป็นบันไดขึ้นลงสองฝั่ง อ๋อแล้วเขาก็เหมือนว่าขุดตรงกลางลึกลงไปอีกระหว่างบันไดนะครับ คือเขาไม่ได้ขุดลึกลงไปทั้งหมดนะเขาขุดแค่ตรงกลางระหว่างบันไดลงไปนะครับผมแสดงว่าข้างล่างเนี่ยก็ต้องลึกพอสมควรนะครับเพราะว่าการจะสร้างที่พักอยู่ใต้ดินแบบมันก็ต้องสร้างลึกนะครับ ถ้าไม่ลึกก็อยู่ไม่ได้นะครับผม จากนั้นเขาก็เอาไม้มาเยอะพอสมควรเลยนะ แล้วก็มีเถาวัลย์มาด้วยนะครับผมเมื่อกี้ตัดไม้ก่อนเลยครับ อืมจะสร้างบ้านยังไงให้อยู่ใต้น้ำวะ แล้วเขาก็เริ่มขุดรูตรงมุมนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมว่าถ้ารูแบบนี้น่าจะเอาไม้มาเป็นเสาโครงบ้านนะครับ เพราะว่าจากที่แบบว่าผมดูมานี่แบบเยอะมากนะขึ้นโครงทุกคนนะครับผมเวลาจะสร้างบ้านไงก็ต้องขึ้นโครงอยู่แล้วนะครับหรือว่าแบบสดๆหน่อยก็คือแบบขุดดินเป็นบ้านเลยอย่างนี้ นี่ไงเอาไม้มาเป็นโครงบ้านนะครับผมนี่เออนี่ไงโอ้โหเฮ้ยแต่โครงบ้านนี่คืออยู่ตรงกลางของหลุมนะไม่ใช่แบบว่า ครอบหลุมครอบคลุมทั้งหลุมนะครับผมแค่เฉพาะตรงกลางของหลุมเท่านั้นนะครับที่ที่บอกว่าเขาขึ้นโครงนะ อ๋อแสดงว่า บ้านก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมแบบนี้ แต่รอบๆบ้านจะทำอะไรล่ะ อ๋อแล้วเขาก็เอาไม้ไผ่นะครับ ขึ้นเป็นผนังของบ้านนะครับผมเอาเถาวัลย์มัดนะครับ อ๋ออันนี้นี่ก็ดูแบบดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะ แต่แบบยังยังไม่รู้ว่า ยังเอ้ยยังไงวะเนี่ย ทำไมมันดูแปลกๆเออ อ๋อเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีปล่องปล่องไฟขึ้นข้างบนด้วยนะ แสดงว่าเดี๋ยวต้องมีการทำอาหารหรือเปล่า ก็นี่ครับเขาเอาเหมือนกับว่าปูนนะครับผม มาโปะรอบบ้านนะครับซึ่งปูนเนี่ยเวลามันแห้งนี่มันก็แบบกันน้ำอะไรหมดนะแต่ผมก็งงเหมือนกันสงสัยมานานแล้วเนี่ยดูดูเนื้อปูนดิคือมันปูนเลยเว้ย คือเขาเอาปูนมาจากไหน ในป่าเนี่ย จอมปลวกก็คงไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าบางบางคู่คนป่าเนี่ยเขาใช้จอมปลวกนะครับแต่อันนี้นี่มันไม่ใช่เนื้อจอมปลวกนะดูดิอ๋อจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาไม้ไผ่นะครับมาขึ้นเป็นหลังคานะครับผม คือตอนนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะว่าทำไมมันดูแบบบ้านมันดูแบบมีแค่หลังคาวะ เข้าใจไหมคือแบบยังไม่เห็นตัวในบ้านอะไรเลยนะ แล้วมันจะสร้างกันยังไงวะเนี่ยฮะ แต่ตอนนี้เราจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่ามันมีแค่แบบหลังคาแล้วก็ส่วนหนึ่งของบ้านโผล่ขึ้นมานะครับผม แล้วก็มีปล่องไฟนะครับนี่เป็นแบบนี้เออ ก็ดูงงๆหน่อยนะด้านล่างเป็นรูอยู่เห็นปะเออเป็นรูข้างในบ้านนะครับจากนั้นเขาก็อ๋อเอาสีแดงๆ คือสีแดงๆเนี่ยเอามาจากนี่เว้ยผมรู้แล้วเอามาจากดินแดงอ่ะเอามาผสมน้ำนะครับผมแล้วก็เป็นสีอย่างนี้นะครับ
Really, nigga?
แล้วก็สีขาวคือเอามาจากน้ำยางนะครับผมน้ำยางต้นไม้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่จากนั้นเขาก็ อ๋อบ้านนี่คือแบบก็ต้องสวยไว้ก่อนนะครับผมถึงต่อให้บ้านอยู่สบายแต่ถ้าไม่สวยก็ก็ไม่น่าอยู่นะ นี่ครับกินน้ำเอ้ยแบ่งให้เพื่อนบ้างเอ้ยกูหิวน้ำอ่ะเพื่อนแล้วเขาก็ขุด ขุดด้านบน ที่อยู่ด้านบนเลยนะไม่ได้อยู่ในหลุมนะเขาขุดอ๋ออีกคนนึงขุดด้านล่างด้วยว่ะ อ๋อแล้วเขาก็ขุดเจาะทะลุลงมาอย่างนี้เหรอ ดูเหมือนว่าทางเข้าบ้านจะอยู่ตรงนู้นนะครับผมจะอยู่ตรงด้านบนสุดเลยนะครับ ไม่ได้อยู่ในหลุม โอ้โหแล้วดูการขุด โคตรแข็งแรงอ่ะขุดจนมีกล้ามมาเพื่อนๆคิดดูดิ
Oh my God!
อ๋อนี่ไงทางเข้าบ้านแบบเหมือนกับลอดลงไปนะครับผม แล้วจะอยู่ใต้น้ำยังไงวะเนี่ย อ๋อจากนั้นนี่ดูเหมือนว่าเขาจะ ขุดดินให้ทะลุกันไปเลยนะครับผม อืม โอเคครับจากนั้นเนี่ยเขาก็ เอาไม้มาอีกแล้วนะครับผมมา มาวางไว้ด้านบน ที่เขาขุดรูไว้นะครับ เอ๊ยยังไงวะ ซึ่งคือแบบมันเป็นการออกแบบบ้านที่แบบว่าดูไม่ออกเลยนะนี่ไงเขาเอาไม้อ๋อเอาไม้มากบรู กบรูที่ว่างไว้เหรอ แล้วเขาก็ดูเหมือนว่าจะเอาปูนมาอีกแล้วนะเนี่ยเขาเอาปูนมาจากไหนในป่าเพื่อนๆ เอามาจากไหนใครรู้บอกทีหรือว่าซื้อมาจากบริษัทสร้างบ้าน แล้วเขาก็เอาปูนโปะรอบบ้านเลยนะครับผมโปะบนไม้ที่เขาเอามาพาดด้วยเมื่อกี้ด้วยนะ คือโปะหมดเลยว่างั้นแหละนะครับผม นี่มีการฉาบให้เรียบร้อยนี่ หรือว่าเขาเคยเป็นช่างก่อสร้างกันมาก่อนว่าคนป่าวันนี้ นี่เราจะเห็นได้อ๋อผมรู้แล้วทางเข้าอยู่ด้านนอกแล้วก็รอบๆบ้านไอ้ตรงหลังคานั่นน่ะคือแบบโปะหมดเลย แล้วก็ยังไงใส่น้ำลงไปรอบบ้านเหรอ แล้วบ้านก็จะเย็นตลอดทั้งคืนนะครับผมทั้งวันทั้งคืนอ่ะ บ้านจะไม่มีวันร้อนนะครับ อ๋อแล้วเขาก็ฉาบปูนบนหลุมด้วยนะ ไม่ใช่ในหลุมอย่างเดียวนะรอบๆหลุมเขาก็โปะหมดเลยนะครับด้วยปูนอ่ะ โอ้โหนี่ครับผมเขาก็เขียนจนตกแต่งสวยงาม ดูเหมือนเป็นแบบตารางหมากรุกหรือว่าตารางลายอิฐนะครับผม แล้วก็ไปไหนครับเดินกันไปไหน สองคนนี้เดินไปที่แม่น้ำครับ ผมว่านะเขาต้องเอาไหใส่น้ำแล้วก็แบกลงมาแน่ๆอ๋อ เอาไม้ไผ่มาลองน้ำอ๋อ ทำเป็นแบบสะพานน้ำ ให้ไหลลงไปที่บ้านเลยว่างั้น ชัวร์ๆคือบางคนเนี่ยเขาแบกไหแล้วก็เทน้ำทีละครั้งนะไอ้นี่คือแบบว่า ต่อไม้ไผ่มาเลยนะครับผมนี่มีการอาบน้ำหน่อยสร้างสร้างบ้านมาเหนื่อยๆเอ้ย ร้อนว่ะอาบน้ำหน่อยนะครับผม และต่อมาเขาก็เอาไม้ไผ่ ลงมาด้านล่างนะครับผมของบ้านแล้วก็อ๋อ ทำเป็นเตียงนอน
Really, nigga?
<laughs> นี่ครับคนนี้เขาก็สร้างเตียงนอนเสร็จแล้วโอ้โหมีการเทสนอนสบายหรือเปล่า <laughs> สบายก็โอเคนะครับผมนี่ อ๋อแสดงว่าด้านล่างก็เป็นแค่เตียงเฉยๆนะครับ ข้างล่างนี่คือไม่มีอะไรเลยไม่มีแบบว่าโซนนั่งเล่นหรือว่าอะไรเลยนะครับมีแค่เตียงเฉยๆไปที่เป็นไม้ไผ่นะแล้วก็ มีการตกแต่งเอาต้นไม้มาปลูกรอบๆบ้านอือ นี่ครับตอนนี้เนี่ยน้ำก็ยังไหลมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็พยายามตกแต่งรอบบ้านให้มันน่าอยู่ ด้วยต้นไม้ด้วยหญ้า อะไรประมาณนี้นะครับนี่ดูแบบสีเขียว สดใส ดูแล้วอยู่สบายแน่ๆนะครับผม จากนั้นคนป่าสองคนก็เดินลงมาพร้อม อ๋ออ๋อไอ้รูข้างๆนั่นก็คือ เอามาวางแบบเทียนนะครับผม <laughs> ผมก็นึกว่าแบบทำอะไร นี่อยู่ได้สองคนเลยนะข้างในอ่ะเอาดิ อ๋อโอเคครับผมนอนด้วยกันสองคนในบ้านมีแค่เตียง <laughs> แล้วปล่องไฟนี่คือทำเพื่อเพื่อแบบว่าให้มีอากาศหายใจหรือเปล่า นะครับผมไม่งั้นนี่เผลอๆนอนในบ้านตาย เอ๊ะแล้วก็โผล่หัวออกมาอ่ะน้ำน้ำเยอะแล้วนะปกเพื่อนเฮ้ยน้ำเต็มแล้วเพื่อน โอ้นี่ไง บ้านใต้น้ำเพื่อน <laughs> ข้างบนเอาไว้ว่ายน้ำข้างล่างเอาไว้นอนโอ้โหเหลือเชื่อครับผม
Oh my God!
<laughs> นี่ไงเขาเรียกว่าบ้านใต้น้ำไหมก็ใต้น้ำอยู่นะ นี่ไงกระโดดเล่นน้ำครับผม อันนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นการออกแบบการสร้างบ้านที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับเพราะว่าไม่เคยมีคนป่าสร้างบ้านคู่ไหนในการสร้างห้องนอนอยู่ใต้น้ำนะครับผมไม่มีเลยนะครับ นี่คือคู่แรกในการสร้างใต้น้ำเลยนะที่แบบว่า บ้านที่นอนอยู่ใต้น้ำจริงๆนะส่วนด้านบนเนี่ยก็ ตื่นเช้ามาว่ายน้ำเล่น ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการสร้างบ้านอยู่ใต้น้ำเป็นยังไงเพื่อนๆ <laughs> ถือว่าแบบเป็นบ้านที่แบบว่าผมว่าไม่มีทางร้อนนะครับเพราะว่า <laughs> ยังไงก็คงไม่ร้อนอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็น่าจะเย็นสบายทั้งคืนนะแต่แบบว่า ห้องข้างล่างอาจจะแบบว่าเป็นแค่ห้องนอนเฉยๆนะครับถ้าแบบว่าเราสมมติว่าเราสร้างกว้างๆอะไรแบบมีที่นั่งเล่นเนี่ยก็คงแบบเทพมากๆนะครับผมแต่นี่คือแบบมีแค่ห้องนอนนะครับอ่ะยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าเขาสร้างเทพหรือเปล่านะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับการสร้างบ้านใต้น้ำนี้นะครับผมแล้วก็คนป่าสร้างบ้านนี่น่าจะมาอีกนานๆทีมาเลยนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ